ายา โลกของเธอเป็นทรงกลม เธอคิดว่าแกนกลางของทรงกลมจะอยู่ตรงไหนล่ะ เขาถามกลับ ก็น่าจะอยู่ตรงกึ่งกลางของเส้นผ่านศูนย์กลางใช่ไหมครับ ผมตอบ ใช่แล้ว สิ่งนี้เป็นรูปแบบพื้นฐานทางพลังงานของกายา รูปแบบนี้ถือเป็นรูปแบบพื้นฐานที่สุด เพราะทุกสรรพสิ่งก็มีจุดเริ่มต้นจากจุดศูนย์กลางเช่นกัน หากเรียงลำดับความซับซ้อนน้อยที่สุดไปหามากที่สุด ทุกสรรพสิ่งก็จะเริ่มต้นจากรูปแบบทางพลังงานลักษณะนี้ทั้งสิ้น เขาตอบ โดยเนื้อแท้ของกายาแล้วจะประกอบด้วยความนึกคิดหนึ่งที่มีคุณลักษณะเป็นกล่องพลังงาน ปรากฏการณ์ของสิ่งนี้คือแสง หากเธอสามารถเห็นกล่องพลังงานนี้ได้ เธอจะเห็นเป็นแสงสีขาวสว่างจ้า ความนึกคิดนี้คือจิตวิญญาณที่จะทำหน้าที่สร้างกายภาพของโลก ว่าจะมีคุณลักษณะอย่างไร ผ่านรหัสที่พระเจ้าเป็นผู้กำหนดมาอีกที เหมือนกับที่ฉันได้อธิบายเธอไปแล้วว่า เวลาที่พระเจ้าจะสร้างอะไรสักอย่าง พระเจ้าจะไม่ได้เป็นผู้ลงมือสร้างด้วยตัวเอง แต่พระเจ้าจะใช้วิธีกำหนดแก่นของสิ่งที่พระองค์ต้องการจะสร้าง และปล่อยให้แก่นนั้นสร้างตัวมันเอง กายาถือได้ว่าเป็นประดิษฐกรรมประเภทแรกๆที่พระองค์สร้าง ดังนั้นมันจึงยังไม่มีความซับซ้อนหรือสมบูรณ์แบบมากนัก เขาอธิบาย มีอะไรที่ยังไม่สมบูรณ์อีกหรือครับ ผมสงสัย เพราะไม่เห็นว่ากายามีอะไรบกพร่อง ที่บอกว่ายังไม่สมบูรณ์นั้นหมายถึงมันยังไม่มีความซับซ้อนถึงที่สุดต่างหาก พระเจ้าเป็นนักทดลอง เมื่อพระองค์ทดลองทำสิ่งหนึ่งสำเร็จ แล้วก็จะทดลองทำอีกสิ่งที่ท้าทายและซับซ้อนมากกว่าขึ้นไปเรื่อยๆ กายาถือเป็นประดิษฐกรรมระดับต้นๆที่พระเจ้าสร้าง โดยพระองค์ได้ใส่รหัสการสร้างกายภาพของโลกผ่านแก่นที่อยู่ภายในของกายา แต่กายาเองไม่มีความสามารถสร้างอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนตัวเองได้ หรือที่เราเรียกกลไกนี้ว่าการขยายพันธุ์ ประดิษฐกรรมแรกที่พัฒนาต่อยอดจากกายาที่พระเจ้าทดลองสร้างเป็นครั้งแรก คือสิ่งมีชีวิตประเภทพืช ซึ่งเวลานั้นก็ถือว่าพระองค์ได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว เพราะมันสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวมันเอง พระองค์ภาคภูมิใจกับความสำเร็จนี้มาก จึงสนุกสนานกับการสร้างในครั้งนั้น โดยใส่รหัสเข้าไปในกล่องพลังงานเล็กๆเป็นจำนวนมากว่าจะให้มีรูปร่างแบบไหน มีลำต้นแบบไหน มีดอกสีอะไร มีผลหรือมีกลไกการขยายพันธุ์อย่างไร เวลานั้นจึงเกิดพืชพันธุ์นานาชนิดขึ้นมา และเมื่อพระองค์สร้างจนพอใจแล้ว พระองค์จึงท้าทายความสามารถของตนเองใหม่ โดยมีโจทย์ว่าประดิษฐกรรมใหม่ที่จะสร้างนี้จะต้องเคลื่อนที่ได้ จากนั้นจึงเกิดรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์ในช่วงต้น สัตว์ยังมีระบบการขยายเผ่าพันธุ์ที่คล้ายกับพืชอยู่บ้าง แต่พอพระองค์เห็นว่ามันสามารถขยายพันธุ์ในแบบของสัตว์ จึงเกิดระบบเพศเพื่อสืบพันธุ์ขึ้นมา ครั้งนั้น พระองค์ก็ภาคภูมิใจกับประดิษฐกรรมรูปแบบนี้มาก พระองค์สนุกสนานกับการสร้างกล่องพลังงานของสัตว์นานาชนิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สร้างจนเป็นที่พอใจแล้ว ความท้าทายใหม่จึงเกิดขึ้น เขาพูดจบก็หันมามองหน้าผมแบบเพ่งพินิจมีอะไรเหรอครับ ผมถาม เพราะท่านโพเชจ้องหน้าผม เธอรู้ไหม ว่าพระเจ้าภาคภูมิใจกับสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมาใหม่นี้มากขนาดไหน เขาถาม หมายถึงอะไรเหรอครับ ผมถามอีก ความเป็นมนุษย์ของพวกเธอน่ะสิ ขนาดไหนเหรอครับ ผมถาม ประดิษฐกรรมใหม่นี้มีความสมบูรณ์แบบที่สุดถึงที่สุด คือไม่มีอะไรจะสมบูรณ์แบบไปมากกว่านี้อีกแล้ว นอกจากประดิษฐกรรมนี้จะสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้ด้วยตัวเอง สามารถเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ สิ่งนี้ยังมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ได้แบบไม่รู้จบ ประดิษฐกรรมใหม่นี้มีนิ้วมือที่มีประสิทธิภาพมากกว่าสัตว์ชนิดไหนๆ มีปากที่สามารถเปล่งเสียงออกมาหลากหลายโทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสมองที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถคิดวิเคราะห์ได้ สามารถประมวลเรื่องราวที่มีความซับซ้อนได้ หรือพูดง่ายๆว่าพระองค์ได้ถอดแบบความเป็นผู้สร้างสรรค์ของพระองค์ให้ออกมาเป็นกายภาพผ่านตัวมนุษย์ เธอโปรดภูมิใจในตัวเองเถิดว่า เธอคือประดิษฐกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพระเจ้า และที่สำคัญที่สุด เธอคือต้นสายของข้อมูลที่พระเจ้าต้องการจะมีประสบการณ์ผ่านเธอ พระเจ้าต้องการเก็บรักษาทุกๆประสบการณ์ของเธอทุกคนไว้ในที่ปลอดภัยที่สุด เพื่อไม่ให้มันหายไปไหน กายาคือแหล่งสำรองข้อมูลที่ปลอดภัยที่สุด โดยมีพระเจ้าเป็นแหล่งเก็บใหญ่ที่สุด หรือพูดอีกแบบหนึ่งคือ หากต้องการเข้าถึงความรู้แหล่งใหญ่ให้เข้าไปที่พระเจ้า เพราะพระเจ้าสามารถเชื่อมต่อกับแหล่งข้อมูลสำรอง หรือกายาได้ทั่วทั้งเอกภพ เขาอธิบายเสริม ผมชักอยากจะรู้แล้วสิว่ากายภาพที่แท้จริงของกายานั้นเป็นอย่างไร ผมแสดงความอยากรู้ เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งของกายาคือตรงจุดกึ่งกลางด้านในสุดของแกนโลกพอดี อย่างที่บอกไปแล้วว่า ตรงจุดนี้จะเป็นแสงสว่างสีขาว ถัดจากจุดที่เป็นแสงสว่างนี้ออกมา จะมีลักษณะเป็นโพรงถ้ำ ผนังกว้างโล่ง วัตถุที่เป็นองค์ประกอบของโพรงนี้เป็นวัตถุธาตุสีขาวใสบริสุทธิ์ และมีค่าความแข็งมากที่สุด หรือที่เธอเรียกกันว่า เพชร เป็นผนังทรงกลมล้อมรอบจุดที่เป็นแสงสว่างนี้อีกที เมื่อเข้าไปในนั้นจะเห็นเป็นแท่งผลึกคริสตัลที่มีเหลี่ยมมุมเป็นแท่งเล็กบ้างใหญ่บ้าง หันหัวเข้าสู่จุดศูนย์กลาง เหมือนกับที่เธอผ่าครึ่งก้อนธาตุอัญมณีบางชนิดออกมา เธอจะเห็นโพรงและมีแท่งคริสตัลเป็นเหลี่ยมๆอยู่ภายใน จะต่างกันตรงแค่โพรงนี้มีขนาดกว้างใหญ่กว่ามาก และส่วนด้านนอกสุดของกายานี้จะมีสันฐานเป็นทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ คือจะไม่มีส่วนไหนบิดเบี้ยวเลยแม้แต่น้อย ผิวนอกสุดนี้จะมีความเรียบลื่นมันวาว มีสีดำสนิท และแข็งมากที่สุด แข็งจนไม่มีสิ่งใดสามารถเจาะทะลุเข้าไปในโพรงนี้ได้ สิ่งนี้ห่อหุ้มผลึกคริสตัลสีขาวใส มีความแข็งที่สุดนี้ไว้อีกที นี่คือรูปธรรมของกายา เฉพาะในส่วนที่มีหน้าที่สำรองข้อมูล เขาอธิบายเพิ่ม ท่านสามารถเข้าไปในนั้นได้ไหมครับ ผมถาม ไม่มีรูปธรรมทางกายภาพใดสามารถล่วงล้ำเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นได้ เนื่องจากมีมวลออกซิเจนบริสุทธิ์ห่อหุ้มกายานั้นไว้ ถึงแม้ว่าโดยสภาพของมันจะไม่มีความร้อน เหมือนกับมวลหินหนืดร้อนที่ห่อหุ้มธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์ไว้อีกที แต่มันก็มีค่าพลังงานที่เข้มข้นบริสุทธิ์ เกินกว่าจะมีวัตถุแปลกปลอมใดๆ เข้าไปปะปนกับตัวมันได้ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่มีความบริสุทธิ์ แต่ถึงแม้จะผ่านไปได้ ก็ยังต้องเจอกับเกราะป้องกันที่มีความแข็งแกร่ง สีดำสนิทอีกชั้น ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถเข้าไปได้อย่างเด็ดขาด เขาตอบ อ้าว แล้วท่านรู้ได้อย่างไรว่าลักษณะภายในของกายาเป็นอย่างไรครับ ผมถาม วิธีเดียวที่จะสามารถเข้าไปข้างในได้คือทางจิต เขาตอบ แล้วอย่างผมจะสามารถเข้าไปได้ไหมครับ ผมถามด้วยความกระหายใคร่รู้ ถ้าลำพังตัวเธอตอนนี้ ทักษะของเธอยังไม่มากพอที่จะเข้าไปได้ เพราะการท่องเที่ยวด้วยจิตญาณนั้นค่อนข้างมีความเสี่ยง โดยเฉพาะท่องเที่ยวไปในเขตหวงห้าม ถึงแม้ว่าเธอจะมีทักษะมากพอที่จะเข้าไปได้ด้วยตนเอง แต่หากเจ้าของพื้นที่ไม่อนุญาต เธอก็ไม่สามารถเข้าไปได้ หรือถ้าเกิดความบังเอิญอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้เธอเข้าไปได้ หากเธอไม่มีพี่เลี้ยงคอยดูแล เธออาจจะกลายเป็นคนสติฟั่นเฟือนไปโดยไม่รู้ตัว เพราะในนั้นจะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลทั้งเก่าแก่ที่สุด และข้อมูลใหม่ล่าสุด ทันทีที่จิตเข้าไปสัมผัสกับพลังงานในนั้น จิตซึ่งมีสถานะเป็นพลังงานเช่นกัน จะดึงดูดข้อมูลเหล่านั้นเข้ามาอย่างรุนแรง ทำให้เกิดสภาวะรับไม่ไหว คล้ายกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่มีหน่วยความจำสำหรับประมวลผลอยู่แบบจำกัด แต่เธอเอาไปใช้งานกับโปรแกรมที่มีข้อมูลมหาศาล คอมพิวเตอร์ของเธอก็จะเกิดอาการชะงักงันทันที แต่จะต่างกับกรณีที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้อย่างหนึ่งคือ ข้อมูลหรือโปรแกรมที่เปิดมาพร้อมๆกันนั้น มันเป็นข้อมูลของคนทั้งโลกที่สั่งสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่มหาศาลเกินกว่าระบบประมวลผลในสมองของมนุษย์จะรับไหว ดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องมีทักษะบางอย่าง หรือได้รับการนำพาเข้าไป ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่การเดินทางด้วยจิตก็ตาม เขาอธิบาย ท่านช่วยพาผมไปหน่อยได้ไหมครับ ผมขอร้อง ถ้าเป็นความประสงค์ของเธอ ฉันก็ยินดี เขาตอบรับ ขอบคุณมากครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นจังเลย ผมรีบกล่าวขอบคุณท่านโพเช เพราะน่าจะเป็นโอกาสเดียวที่จะสามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ เอาละ ที่จริงฉันสามารถพาเธอไปถึงที่นั่นแบบทันทีทันใดได้เลย แต่ฉันกำลังคิดว่าจะพาเธอไปในแบบให้เธอเห็นสภาพที่แท้จริง ทั้งหมดดีกว่า เขาเสนอวิธีการ เห็นทั้งหมดอย่างไรเหรอครับ ผมถาม ก็เป็นแบบที่ฉันพาเธอมาที่นี่ไง แต่มันจะดูน่าหวาดเสียว และน่ากลัวสักหน่อยนะ เขาตอบ ได้ครับ แต่ก่อนอื่นฉันต้องขอบอกวิธีการบางอย่างกับเธอ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเธอ บอกมาได้เลยครับ ผมทำท่าเตรียมพร้อม ถึงแม้ว่าเราจะเดินทางกันด้วยจิต เหมือนกับที่เธอเคยบอกว่า เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่คือของจริง เธอจะสัมผัสกับมันได้ประดุจว่ามันตั้งอยู่ตรงนั้นจริงๆ ทั้งอากาศ น้ำ ต้นไม้ และสิ่งอื่นๆ แต่เมื่อเธอรู้อย่างแน่ชัดว่าทุกอย่างคือของจริง ผนวกกับขณะนี้เธอยังมีร่างกายที่เป็นกายภาพ ซึ่งกำลังอยู่บนโลก ดังนั้นหากเธอรู้สึกอะไรอยู่ที่นี่ ร่างกายของเธอที่อยู่ทางโน้น ก็จะเกิดสภาวะนั้นตามไปด้วย เขาอธิบาย ไม่ต้องห่วงครับ ที่ผ่านมาผมสบายมาก ผมตอบ มันจะไม่ใช่อย่างที่เธอเข้าใจนะสิ ที่ผ่านมาทุกๆที่ที่เธอไป จะมีสภาวะทั้งอากาศ และอุณหภูมิที่เกือบจะเป็นปกติ เป็นที่ที่อุดมไปด้วยชีวิต แต่ที่ฉันกำลังจะพาเธอไปนับจากนี้ มันจะเป็นสถานที่ที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ มันมีสภาวะสุดขั้วมากที่สุด ซึ่งถ้าเธอไม่มีความสามารถในการเตือนตัวเองว่าขณะนี้เธอเหลือแต่จิตล้วนๆแล้ว ร่างกายที่แท้จริงของเธอก็อาจจะได้รับอันตราย ซึ่งกระบวนการนี้เธอจะต้องมีทักษะทางจิตที่แน่วแน่และระลึกให้ได้อย่างต่อเนื่อง หรือที่เธอเรียกกระบวนการนี้ว่าการมีสติและสมาธิ ซึ่งเธอจะได้รู้เสียทีว่าสมาธิกับสตินั้นมีประโยชน์อย่างไร เขาอธิบาย มันเกี่ยวอะไรกับสมาธิและสติครับ ผมไม่เข้าใจ ผมถาม ขณะนี้ฉันกำลังจะพาเธอลงไปยังแกนโลก แต่ก่อนที่จะถึงแกนที่ลึกที่สุด เธอจะต้องเดินทางผ่านธารหินหนืดที่ร้อนระอุ และนี่คือความจริง ซึ่งความร้อนระดับนั้นมันร้อนมากจนสามารถหลอมละลายทุกๆวัตถุธาตุที่อยู่บนโลกได้ และเมื่อเธอลงไปอยู่ในธารหินหนืดที่หลอมละลายเหล่านั้น จิตของเธอก็จะสัมผัสกับความร้อนถึงขีดสุด ร้อนเกินกว่าที่ใครจะทนได้ หากเธอไม่มีทักษะทางด้านสติและสมาธิ วินาทีนั้นร่างกายที่อยู่ทางโน้นก็จะเกิดความร้อนแบบนั้นตามไปด้วย ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นคือร่างกายจริงของเธอก็จะถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านไปในทันที เพราะจิตกับกายของเขาเชื่อมโยงกันโดยตรงในอดีต บนโลกของเธอเคยมีคนเดินทางด้วยจิตและเผลอเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่ร้อนจัดและถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแบบนี้มาแล้ว เขาตอบ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ฟังดูเหลือเชื่อมากๆเลยครับ ผมตั้งข้อสังเกต เหลือเชื่อหรือไม่ฉันไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ นี่คือการทำงานที่เชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นระหว่างจิตกับร่างกายของเธอ ขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ หากเธอตายไปแล้ว กระบวนการลักษณะนี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเธอตาย แต่จิตของเธอยังไม่มีทักษะด้านสติและสมาธิ คือยังไม่สามารถเตือนตัวเอง ยังไม่สามารถรักษาความรู้สึกตัวว่าขณะนี้เธอเหลือแต่จิต และเธอยังคิดว่านี่คือชีวิตจริง เธอก็จะตกอยู่ในสภาวะความหลง ซึ่งความหลงนี้คือความไม่เป็นอิสระ หากจิตสุดท้ายอยู่ที่ไหน เธอก็จะยังวนเวียนอยู่ที่นั่น หากเธอตายที่บ้าน จิตก็จะอยู่ที่บ้าน หากเธอตายที่ถนน จิตของเธอก็จะอยู่ที่ถนน จนกว่าจะมีใครสักคนพาเธอออกไปจากสถานที่เหล่านั้น ซึ่งหน้าที่ในการพาออกไปจากที่เหล่านั้น จะมีรูปธรรมซึ่งดูแลรับผิดชอบ เป็นผู้นำพาดวงจิตเหล่านั้นไปพักในที่ที่เหมาะสม เพื่อรอเวลากลับไปเกิดใหม่อีกครั้ง ทั้งนี้จิตส่วนมากที่ยังไม่รู้ตัว หรือไม่สามารถรักษาความเป็นอิสระ ก็จะจมอยู่กับเรื่องราวที่ตัวเองเคยสร้างขึ้น ผ่านความทรงจำที่เก็บเอาไว้ในดวงจิตของตนเอง และพื้นที่การสำรองข้อมูลของกายา หากเธอเคยทำเรื่องดีๆ จิตของเธอก็จะได้อยู่กับเรื่องราวดีๆ แต่หากเคยทำเรื่องไม่ดี จิตของเธอก็จะจมอยู่กับเรื่องราวที่ไม่ดีเหล่านั้น เขาอธิบายเพิ่มเติม ฟังดูน่ากลัวจังเลยครับ ผมพูด ใช่ ที่จริงนี่คือเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ขณะนี้คนทั้งโลกของเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะแห่งการไม่รู้สึกตัว และไม่สามารถเตือนตัวเองได้ว่าสิ่งต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่นั้นล้วนเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น จนทำให้เขาเหล่านั้นติดอยู่ในพันธนาการทางจิตวิญญาณ จนไม่สามารถเป็นอิสระได้ และเธอจะเป็นอิสระได้ จากการที่เธอสามารถรู้ว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง และรู้ว่าถึงอย่างไรมันก็ทำร้ายจิตวิญญาณของเธอไม่ได้ หรือดีกว่านั้นคือเป็นอิสระจากพันธนาการนั้นๆ เพียงแค่เธอรู้สึกตัวว่าเธอคือจิตวิญญาณ เหมือนที่เธอกำลังจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่อไปนี้ มันคือแบบฝึกหัดที่เธอจะต้องเตือนตัวเองตลอดเวลาว่า ขณะนี้เธอกำลังเดินทางมาด้วยจิต ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะความร้อนที่เกิดขึ้นกับเธอนั้น ถึงแม้จะเป็นของจริง แต่มันไม่สามารถทำอะไรเธอได้ เมื่อไหร่ที่เธอเผลอคิดว่ามันคือความร้อนจริง ตามที่เธอเคยมีประสบการณ์ หรือเป็นความเคยชินในตอนที่เป็นรูปธรรม ร่างกายจริงของเธอก็จะถูกเผาตามไปด้วยทันที แต่ถ้าเธอมีสมาธิ สติที่ตั้งมั่น นอกจากเธอจะไม่ได้รับอันตรายจากความร้อนเหล่านั้นแล้ว เธอยังสามารถกำหนดให้ความร้อนที่เธอกำลังสัมผัสอยู่นั้นเป็นเช่นไรก็ได้ จะให้เป็นอุณหภูมิปกติสบายๆ หรือจะให้หนาวเย็นเป็นน้ำแข็งเลย ก็ยอมทำได้ อันนี้คือทักษะความเป็นอิสระทางจิตที่เธอจะต้องเรียนรู้ เขาอธิบาย โห ผมจะเสี่ยงดีไหมนี่ ผมตอบ ไม่เป็นไร ฉันจะคอยช่วยเหลือเธอเองในช่วงต้น แต่หลังจากนั้นฉันจะค่อยๆปล่อยให้เธอทดลองทำด้วยตัวเอง ตกลงไหม เขาพูดเพื่อให้เกิดความอุ่นใจ ดีครับท่าน ผมตอบรับ งั้นไปกันเลย เธอจับมือฉันไว้นะ เขาพูด พอพูดจบ ท่านโพเชก็หงายมือขวาขึ้น แล้วยื่นให้ผมจับช้าๆทันที ที่ผมจับมือเขา เราทั้งคู่ลอยตัวอยู่ในน้ำที่มืดมิด ที่นี่คือที่ไหนครับ ผมถาม ที่นี่คือก้นมหาสมุทรในส่วนที่ลึกที่สุด จากนี้ไป ฉันจะค่อยๆพาเธอไปช้าๆตามความเป็นจริงนะ ครับ ผมตอบ เราสองคนค่อยๆลอยต่ำลง จนเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ด้านล่าง ลักษณะของมันเป็นฟองสีขาวพวยพุ่งขึ้นมา ผมรู้สึกได้จากการที่มันกระทบกับฝ่าเท้า จากนั้นก็เห็นเป็นเหมือนรอยแยกสีแดงขนาดใหญ่ กว้างหลายร้อยเมตร ทอดยาวไปสุดสายตา มันเป็นรอยแยกที่เกิดจากการปริแตก และม้วนตัวไปมาของหินลาวา ผมรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวที่สุดผุดขึ้น หลังจากที่กระทบกับความร้อนและรอยแยกสีแดงสดบนฉากสีดำ มันทำให้ผมคิดว่าผมกำลังลอยตัวอยู่เหนือนรกอันร้อนระอุ ที่เห็นนี้เป็นแค่จุดเล็กๆของรอยแยกนะ เราจะลงไปยังแกนโลกจากจุดนี้ เขาพูด ถึงตอนนี้ในใจผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูกขึ้นมาทันที ถึงแม้ว่าท่านโพเชจะได้บอกความลับมาแล้วว่าขณะนี้เรากำลังเดินทางด้วยจิต แต่ความรู้สึกที่สัมผัสอยู่มันกลับเหมือนจริงมากๆ เหมือนจนทำให้ผมเกิดความลังเลขึ้นมาว่าหรือจะเปลี่ยนใจไม่ไปดีกว่า เนื่องจากเธอยังไม่มีทักษะมากพอ นับจากนี้ฉันจะสร้างเกราะป้องกันไว้รอบๆตัวเราสองคนนะ เธอจะได้ไม่รู้สึกถึงความร้อนที่อยู่รอบตัว ท่านโพเชบอกกรรมวิธี ดีครับท่าน ผมรีบตอบรับข้อเสนอทันที จากนั้นท่านโพเชจึงใช้มือข้างซ้ายที่เหลือ วาดจากด้านซ้ายของตัวผมขึ้นมาที่เหนือศีรษะ และอ้อมลงไปด้านขวาจนเกือบจะจรดปลายเท้าด้านล่าง ทันใดนั้นผมก็เห็นเหมือนมีฟิล์มบางๆห่อหุ้มเราทั้งสองไว้ ความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นทันทีหลังจากที่มีฟิล์มนี้หุ้มตัวอยู่ คือไม่มีความรู้สึกร้อนเลย อุณหภูมิเป็นปกติ โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย ผมพูดเพราะรู้สึกสบายขึ้น ไปกันได้แล้ว จากนี้แม้ว่าอุณหภูมิร้อนแค่ไหน มันก็จะไม่มีผลกับเรา พอพูดจบ เราทั้งคู่ก็ค่อยๆลอยต่ำลง ผมเพ่งมองทุกวินาทีแบบไม่กระพริบตา เรากำลังจะจมลงสู่ธารลาวาที่ร้อนระอุทีละน้อย ทีละน้อย ยิ่งใกล้เข้าไป ยิ่งรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวที่เกิดจากปฏิกิริยาของมัน เศษลาวาสีแดงฉาน แตกกระจายแบบไร้ทิศทางเหมือนสะเก็ดระเบิดที่กระเด็นข้ามหัวไปมา มันทำให้ผมจินตนาการว่าหากไม่ได้เดินทางด้วยจิต เราคงจะเหมือนเศษปุยนุ่นที่บางเบา ปลิวไปตกในกองไฟ มันคงมลายหายวับไปในพริบตา เมื่อเรามุดตัวจมดิ่งลงไปในสายธารลาวา ที่มีลักษณะคล้ายกับการมุดลงไปตามรอยแยกของโพรงถ้ำใต้น้ำ แต่แค่เปลี่ยนจากน้ำใสๆมาเป็นหินที่หลอมละลาย จากนั้นเราก็โผล่มาณจุดจุดหนึ่งจากในช่วงต้นที่ผมมีความรู้สึกกลัว ตอนนี้ความกลัวน่าจะเหลือแค่1 ใน 100 เพราะสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่ตรงหน้าผม คือกำแพงธารลาวาที่เชี่ยวกรากขนาดมหึมา มันไหลไปในทิศทางเดียวกันอย่างรุนแรง จากซ้ายไปขวา เราถึงไหนกันแล้วครับ ผมถาม หลังจากที่เดินทางมาสักระยะหนึ่ง ตรงที่เราสองคนยืนอยู่นี่คือรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลกกับกระแสวัตถุธาตุที่หลอมละลาย ที่นี่คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของมวลวัตถุที่อยู่บนโลกทั้งหมด เขาอธิบาย จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดอย่างไรครับ ผมถาม ก็ไม่ว่าวัตถุธาตุที่อยู่บนเปลือกโลกนั้นจะเป็นอะไร ถูกสร้างเป็นวัตถุประเภทไหน เป็นของแข็ง ของเหลวหรือเป็นก๊าซ เมื่อมันผ่านกาลเวลาเป็นแสนเป็นล้านปี แล้วกลับมาสู่เตาหลอมแห่งนี้ มันก็จะกลับสู่มวลธาตุเริ่มต้นที่หลอมละลายก้อนนี้ นี่คือที่ที่เราไม่อาจระบุมันได้ว่ามันคือธาตุอะไรบนตารางธาตุของเธอ เพราะทุกๆธาตุถูกหลอมรวมกันหมด เขาตอบ และทำไมมันถึงเหมือน เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากเลยล่ะครับ ผมถามจากปรากฏการณ์ที่เห็น นี่คือกลไกที่ทำให้โลกของเธอหมุนไงล่ะ นี่คือกระแสของวัตถุที่กำลังหมุนวนด้วยความเร็วสูง แรงเหวี่ยงของมันจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำให้โลกเกิดการหมุนรอบตัวเอง และเกิดการเคลื่อนที่ไปพร้อมกับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ห่อหุ้มโลกเอาไว้ จนสามารถเชื่อมโยงเป็นระบบสุริยะจักรวาล เชื่อมโยงเป็นกาแล็กซี่ทางช้างเผือก สุดท้ายก็เชื่อมโยงเป็นเอกภพทั้งเอกภพ เขาตอบ ฟังแล้วงงจัง เหนี่ยวนำเหนี่ยวนำอะไรครับ เชื่อมโยง เชื่อมโยงอย่างไร ผมถาม ฉันให้เธอนึกถึงภาพอย่างนี้นะ สมมุติว่าเธอถือลูกบอลเอาไว้ในมือลูกหนึ่ง ถ้าบอลลูกนั้นมีของเหลวบรรจุอยู่ข้างในจำนวนหนึ่ง แล้วเธอก็จับลูกบอลนั้นเหวี่ยงเป็นวงกลมให้ของเหลวภายในเกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน จากนั้นเธอก็วางมันลงกับพื้น เธอจะเห็นว่าบอลลูกนั้นหมุนรอบตัวเอง นี่คือกลไกแบบเดียวกันที่ทำให้โลกของเธอหมุนรอบตัวเองได้ เขาอธิบาย โดยอัตราความเร็วของการหมุนระหว่างสิ่งที่เห็นภายนอกกับความเร็วของของเหลวที่อยู่ภายในนั้นจะแตกต่างกันมาก หากคิดอัตราส่วนแล้วจะเท่ากับ1ใน12ส่วน ซึ่งถ้าโลกของเธอหมุนด้วยอัตราความเร็ว 24 ชั่วโมงต่อรอบ ดังนั้นอัตราความเร็วของกระแสวัตถุธาตุที่เราเห็นอยู่นี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับ 2 ชั่วโมงต่อ 1 รอบ หรือถ้าคิดเป็นความเร็วที่อยู่ใกล้เส้นรอบวงของโลกก็ราว 20,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ว้าว เร็วมากเลยครับ ผมอุทานเบาๆ แต่ด้วยอัตราความเร็วของของเหลวที่อยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกที่มีความแตกต่างกันมากขนาดนี้ มันจึงเกิดการเสียดสีตรงจุดที่เรายืนอยู่นี้มากตามไปด้วย หากเธอสามารถได้ยินเสียงการเสียดสีนี้ได้ เธอจะรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวมากกว่านี้อีก เป็นร้อยเป็นพันเท่าเลย มันจะดังยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูเป็นพันๆลูก ระเบิดพร้อมกันซะอีก เขาอธิบาย เพิ่ม ผมกำลังสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสนามแม่เหล็กโลก ผมถามเพราะกำลังนึกภาพตาม ตอนที่เธอจับลูกบอลเหวี่ยงเป็นวงกลมนั้น เธอต้องทำให้มันเคลื่อนที่ใช่ไหม ของเหลวในนั้นจึงจะเกิดการเหวี่ยง และเกิดการหมุนรอบตัวเอง เขาถาม ใช่ครับ ผมตอบ แต่ในความเป็นจริง โลกของเธอไม่ได้ถูกกระทำจากภายนอกเหมือนกับที่เธอกระทำกับลูกบอล ในทางกลับกันของเหลวในนั้นถูกเหวี่ยงจากภายใน โดยแรงระเบิดที่เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน ดังนั้นสิ่งที่เกิดแบบอัตโนมัติคือ โลกจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแทน ซึ่งทิศทางของมันคือจะไปตามโครงข่ายสนามพลังแม่เหล็กที่ถูกกำหนดไว้ นั่นคือภายใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์ โดยโครงข่ายดังกล่าว ส่วนหนึ่งมีจุดกำเนิดมาจากการหมุนรอบตัวเองของโลกด้วย ซึ่งปรากฏการณ์ที่ทำให้เธอรู้อย่างแน่ชัดว่ามันกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าคือ แกนหมุนของโลกจะเอียง เทียบง่ายๆกับลูกข่างที่เธอชอบเล่นกัน หากมันหมุนแบบแกนตั้งตรง มันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหน แต่ถ้ามันเอียงเมื่อไหร่ มันจะเคลื่อนที่ เขาอธิบาย แล้วสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นตอนไหนครับ ผมถามอีก ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาล ถ้ามันมีการเคลื่อนที่โดยเฉพาะการหมุนเป็นวงรอบ หรือเป็นวัฏจักร มันจะเกิดสนามแม่เหล็กตามมาเสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆ ที่เธอใช้ในชีวิตประจำวัน หรือจะเป็นการหมุนของโลก สนามแม่เหล็กนี้จะถูกปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่อง จนมันเกี่ยวเกาะกันเป็นเหมือนห่วงโซ่ที่ร้อยเรียงเข้าด้วยกัน สนามแม่เหล็กหนึ่งก็เชื่อมโยงกับอีกสนามแม่เหล็กหนึ่ง ทุกๆสนามแม่เหล็กจะต้องมีส่วนหนึ่งส่วนใดเชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็กอื่นเสมอ ไม่ว่าสนามนั้นจะเล็กหรือใหญ่ สนามแม่เหล็กเล็กก็จะเชื่อมโยงกับสนามแม่เหล็กเล็ก เพื่อที่จะก่อตัวเป็นสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ หากสนามแม่เหล็กใดที่ไม่มีความเชื่อมโยงกัน ไม่ส่งผลต่อเนื่องกันและกัน เราถือว่าสนามแม่เหล็กนั้นเป็นสิ่งแปลกปลอม เหมือนกับที่พวกเธอสร้างสนามแม่เหล็กปลอมขึ้นมามากมาย แน่นอนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นก็จะตกอยู่กับสนามแม่เหล็กขนาดเล็ก ภายในร่างกายของเธอ ซึ่งจะทำให้เกิดความสับสนผิดปกติ เราจะรู้ได้อย่างไรครับ ว่าสนามแม่เหล็กไหนปลอม สนามแม่เหล็กไหนจริง ผมถาม สนามแม่เหล็กจริง จะต้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน มันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของระบบใหญ่ ซึ่งระบบที่ใหญ่ที่สุดคือระบบเอกภพที่จะต้องมีการเชื่อมโยงและสอดคล้องกันตลอดเวลา เธอรู้ไหม ว่าตัวเธอเองก็ปลดปล่อยสนามแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาตลอดเวลาเหมือนกัน เขาอธิบายพร้อมกับตั้งคำถาม ไม่รู้ครับ มันมีด้วยเหรอ แล้วมันจะเกิดจากอะไรครับ ผมถาม หากเธอพิจารณาลักษณะทางกายภาพของจิตที่เป็นตัวเธอหรือกล่องพลังงานของเธอที่เรามักจะเห็นเป็นแสงนั้น โครงสร้างของมันก็เกิดจากการหมุนวนด้วยความเร็วรอบที่สูงมากเช่นกัน สูงจนเกิดปรากฏการณ์เป็นแสงสีขาว ซึ่งกล่องพลังงานนี้เองที่ทำหน้าที่สร้างรูปธรรมให้เป็นกายภาพของเธอขึ้นมา โดยการเหนี่ยวนำสสารเริ่มต้นที่อยู่รอบตัวมันให้ก่อเป็นรูปร่างตามรหัสที่ถูกกำหนดไว้ และทุกกระบวนการการก่อรูปที่อยู่รอบๆกล่องพลังงานเหล่านี้ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กย่อยๆขึ้นมาจำนวนมาก เขาอธิบาย ผมบอกตามตรงนะครับ ว่าไม่สามารถเข้าใจได้เลย อาจเป็นเพราะสมองผมไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับรู้เรื่องราวพวกนี้ก็ได้ ผมแสดงความคิดเห็น และตัวจิตนี่เองที่ทำหน้าที่ผลิตคลื่นความถี่ในย่านต่างๆออกมาอีกมากมาย ตั้งแต่คลื่นความถี่ต่ำสุดไปจนถึงสูงสุด เพื่อให้มันเดินทางไปตามสนามแม่เหล็กจากตัวมนุษย์ เชื่อมไปกับอีกสนามแม่เหล็กอื่นๆ ที่มันมีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งนี่คือที่มาของความสามารถในการควานหาข้อมูลจากจักรวาลภายใต้การทำงานของจิต เขาอธิบายต่อ ผมไม่กล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าผมเข้าใจ ผมตอบ ช่างเถอะ อีกไม่นาน เธอก็จะเข้าใจมันทั้งหมดได้เอง แต่ไม่ใช่จากการอธิบายของฉัน หรือจากใครๆ เธอจะเข้าใจมันด้วยตัวของเธอเอง เพราะทุกกระบวนการไม่ว่าจะเป็นกระบวนการภายในจิต หรือกระบวนการภายนอก มันจะปรากฏเป็นผลลัพธ์ให้เธอต้องประหลาดใจกับการค้นพบองค์ความรู้ จนเธอสามารถนำไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้อย่างไร้ขีดจำกัด เขาทิ้งท้าย